ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ เราทั้งหลาย พร้อมใจกัน บำเพ็ญบุญ ให้ทานสมาทานศีลฟังข้อคิดเป็นการภาวนามัยทั้งครบทั้งสามอย่าง ทานศีลภาวนา ขออนุโมทนาผอ.ชุติมา คณะครูโรงเรียน บ้านหนองบัวพาคณะนักเรียนให้มา รู้วัฒนธรรมบ้านเราการไหว้พระ รับศีลการใส่บาตร การฟังข้อคิด เด็ก ก็คือผ้าขาวที่เรา สามารถแต้มสีอะไรลงไป อยากให้เป็นอะไรปลูกฝัง ให้เป็นคนดี ในสังคม เด็กมันจะจำสิ่งที่ผู้ใหญ่พาพูดพาปฏิบัติพาทำนั้นๆคือเอาครู เป็นไอดอลเป็นตัวอย่าง นะเอาผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างนะ เรานำพา เด็กเหล่านี้ ให้มี จิตใจน้อมไปในทางการ ศาสนา คือ การเราเลี้ยง ก็ เอาจิตใจ ให้เป็นคนดี ก็ไม่สามารถที่จะแม้เพื่อนจะชักชวน ไปทำไม่ดีทำชั่ว นะก็มี ความยับยั้งชั่งใจเกิดขึ้นนี่คือ ที่ การที่เราได้ปลูกฝังจิตใจให้เด็กๆนะเข้าวัดฟังธรรมนะ ให้รู้ การ เวลาช่วงนี้ก็คือทำหน้าที่ ของนักเรียนขยันหาวิชาหาความรู้ คือ ชีวิตช่วงนี้ในการเรียนรู้ นะเพื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ ก็จะได้ อยู่ในสังคม อยู่รอดปลอดภัย มีคุณธรรมนะเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของคุณครูเป็นคนดีของ สังคมเป็นคนดีของประเทศชาติต่อไปนั่นเอง ที่เราเกิดมา บนโลกมนุษย์นี้ก็อาศัยบุญ และเรา มีบุญจริงก็คือ เราไม่เดือดร้อน เครื่องนุ่งห่ม อาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคอันนั้นคือบุญของเราและ เรามีบุญทาน ก็คือเราสามารถ ให้ทานบริจาคทาน แก่พระเจ้าพระสงฆ์สาธารณกุศลต่างๆหรือแม้แต่ให้แก่ญาติพี่น้อง ไม่ขัดสนในเรื่องเงินทอง ข้าวปลาอาหารเดี๋ยวก็เป็นบุญของเราแล้วตรงกันข้าม บางคน ที่เราเห็นในโซเชียลต่างๆเกิดมายากจน ไม่สามารถที่จะประกอบกระทำอย่างนี้ได้ไม่สามารถที่จะมาให้ทาน ไม่สามารถที่จะมาสมาทานศีลรักษาศีลไม่สามารถที่จะมาฟังเทศน์ฟังธรรม ปฏิบัติสมาธิภาวนานั่นคือ เหตุเพราะความจน ของเขานั้นต้องประกาศตีทีมนะต้องแสวงหา หรือ เพราะอะไรหลายๆอย่างนะก็ พูดง่ายๆก็เพราะบุญกุศล ที่เราประกอบกระทำมากน้อยแตกต่างกันนั่นแหละนั่นคือ เหตุที่เราต้องขวนขวายประกอบทำคุณงามความดีทำบุญกุศลก็เพราะเหตุที่เราเชื่อ ในผลของกรรมเชื่อในผลของการตรัสรู้ของพระสมเด็จเชื่อในการทำดีได้ดีเชื่อในการทำชั่วได้ชั่วทำบาปได้บาป ทำบุญได้บุญเชื่อ ว่าเราเกิดมาบนโลกนี้เพราะกรรมส่งเรามาและเรา ก็ทำกรรมดีต่อไปเพื่อได้รับเมื่อเราทำกรรมดีแล้วย่อมได้รับผลดีใน อนาคต คือในภพในชาติต่อๆไปนั่นเองและสุดท้ายสิ่งที่เราปรารถนาคือเมื่อเราทำประโยชน์ในปัจจุบันดีพอแล้วเราก็แสวงหาประโยชน์ภายภาคหน้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาและนำไปสู่ประโยชน์อย่างยิ่งก็คือมรรคผลนิพพานคือ ก็เป็นขั้นเป็นตอนไปเราเริ่มต้นที่ให้ทานทานแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทำเป็นตัวอย่างเป็นปรมัตถทาน ก็คือ แม้แต่ชีวิตของพระองค์ก็สละได้แม้แต่ลูก กัณหาชาลี และภรรยาก็คือนางมัทสี พระองค์ก็สามารถสละ ที่เป็นแก้วตาดวงใจของพระองค์ได้นั่นคือปรมัตถบารมีก่อนที่พระองค์จะได้ สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องบำเพ็ญ ทาน ธรรมดาทาน บุพบารมีทานปรมัตถบารมีแม้แต่บารมีอันอื่นๆศีล เนกขัมมะ วิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตากรุณาเมตตากรุณาอุเบกขานะบารมีทั้ง30 ทัศนะที่พระองค์ได้บำเพ็ญนั่นคือ พระองค์ได้ เป็นตัวอย่างให้เราได้ ประกอบได้การเชื่อ ใน บุญบารมีของพระองค์เชื่อในการที่พระองค์ได้ตรัสรู้จึงได้แนะนำพระธรรมคำสอนมา ให้ สาวกของพระองค์ได้เพื่อปฏิบัติธรรมและได้รับผลจริงก็คือตรัสรู้ตามเป็นอนุพุทธะ เป็นผู้ตรัสรู้รู้แจ้งเห็นจริงทำใจของตนให้สว่างสะอาดสงบปราศจากนิวรณ์ปราศจากอาสวะกิเลสที่มีอยู่ในใจได้ตามที่พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วได้ทรงสาวกได้เพื่อปฏิบัติตามและได้เข้าถึง ตามที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้นเราก็ ดำเนินรอยตามพระองค์ไปนั่นเองก็คือนี้ ที่เราเชื่อในการให้ทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาตั้งใจนั่นเอง เราได้ลงมือปฏิบัติแต่บางคน รู้นะธรรมะรู้มากนะ สำนักไหนก็สอนนะแต่เดี๋ยวนี้ นะธรรมะ โยมนะเทศนาธรรมสั่งสอนนะ บรรยายธรรมอธิบายธรรมนะได้ดีกว่าพระบางรูปบางคนก็มีอันนั้นคือ สามารถเข้าถึงได้แต่ การรู้ธรรมไม่ใช่ว่าเป็นคนมีธรรมนะรู้เฉยๆแต่ว่าไม่ปฏิบัตินะเหมือนเรา กิน อาหาร นะรับประทานอาหารสักอย่างหนึ่งนะถ้า นะเรานะ คำว่าอาหารนั้นมีรสอร่อยนะ มีรสอร่อยที่สุดนะแต่ เราก็อยากแต่เมื่อ เราได้ลิ้มชิมรสอาหารนั้นแล้วเราก็จึงบอกอ๋อเป็นอ๋อรสชาติมันเป็นอย่างนี้ที่เขาพูดไว้เช่นเดียวกันธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะที่รู้นะรู้แต่ว่าการปฏิบัติจะให้มี ในตนในสันดานของเรานั้นเราต้องลงมือปฏิบัติกระทำลงไปต้องทดลองต้องพิสูจน์เป็นนักวิทยาศาสตร์นะพิสูจน์พระธรรมคำสั่งสอนทานก็ดีนะศีลก็ดีสมาธิก็ดีนะที่หยาบ ก็ถึงทานที่เราได้ ให้ที่เราบริจาคออกไปนะแม้แต่เขาก็นึกถึงนะนึกถึงว่าเราให้บุคคลนั้นให้ทานบุคคลนั้นไปเขาก็เป็นพระคุณนะ เขานึกได้เขาร่ำรวยเขาก็สามารถตอบแทนนะตอบแทนมาได้หรือ เขานะตั้งตัวได้เขาก็ตอบแทนอย่างนี้เป็นต้นแม้แต่ศีลนะที่เรารักษานะถ้าเราทำผิดศีลผิดธรรมมันก็เดือดร้อนนะติดคุกติดตารางนะนี่คือผลแห่งการผิดศีลถ้าเราทำ ปฏิบัติรักษาศีลของเราให้บริสุทธิ์แล้วนะจิตใจของเราก็นะไม่ต้องเดือดร้อนไม่มีความเดือดร้อนในจิตใจของเรา และสุดท้าย คือการเจริญสมาธิ ภาวนานะเป็น บุญอันสูงสุดในทางพุทธศาสนาเพื่อจะได้นะ เข้าถึงมรรคผลนิพพาน อัน ในชาติปัจจุบันและในภพอันใกล้นี้นะคือการเจริญสมาธิภาวนาแม้แต่เรา พระ พูดอยู่นี้ก็เป็นการฝึก สติฝึกสมาธินะคือ ปล่อย ตั้งใจคือเอาเสียงเป็นอารมณ์นะไม่ปล่อยใจไปตามหน้าที่การงานก็คือ นะเอาสติมาอยู่กับเสียงอย่างนี้เป็นต้นนะแม้แต่เราก็ปฏิบัติเองนะอารมณ์กรรมฐานดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะก่อนนอนตื่นนอนเราก็ทำหรือแม้แต่นะเราทำหน้าที่การงานของเราเอาสติกำกับในการทำหน้าที่ของงานของเรานั่นคือการฝึกสติให้เกิดเมื่อสติมีแล้วทำให้เกิดสมาธิและ เมื่อสมาธิทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงเกิดขึ้นในเราต้องพิสูจน์เองอยากดูเองว่าจิตใจเป็นสมาธิมันเป็นอย่างไรจะถึงบางอ้อเองเหมือนเรารับประทานอาหารที่เขาโฆษณาอาหารชนิดนั้นอยู่ที่นั่นอร่อยนะ เราไปชิมเราก็รู้รับรู้เองว่ามันอร่อยนั้นเช่นเดียวกันพระธรรมธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อเราปฏิบัติถึงก็ถึงแล้วจะถึงบางอ้อเองเช่นเดียวกับที่ เรารับประทานอาหารนั่นเองเพราะฉะนั้น นักเรียนที่มาก็ขอฝากว่า มีคาถา สี่คาถาคืออุ อากะสะ ให้ท่องให้ขึ้นใจอุ อากะสะก็คือ อุทานสัมปทาคือความด้วยความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเราเรียนนะ อารักขสัมปทา คือความด้วยการรักษา นะมาตรฐานของตนเองขยันในการไปนะโรงเรียนนะขยันในการ ฟังขยันในการสนใจในการนะวิทยาการที่คุณครูท่านถ่ายทอดนะศึกษานะตามนะชั้นนั้นๆกับกัลยาณมิตรกานะรู้จักคบเพื่อนนะที่ดีนะแม้แต่คุณครูนะเราก็สามารถเป็นเพื่อนนะเป็นที่ปรึกษาได้นะมีอะไรเราก็บอกพ่อแม่ เราก็สามารถนะสิ่งที่เรา รู้หรือเราเข้าใจอาจจะไม่รู้นะไม่เข้าใจหรือนะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้ที่ท่านอาบน้ำนอนมาก่อนเราแต่สุดท้าย สัตว์ คือสมาชีวิตาเลี้ยงชีวิต แต่พอสมควรก็คือนะ คือตามอัตภาพของเรานะคือความเป็นอยู่ของเรานั่นเองคือไม่ฟุ่มเฟือยนะไม่ นะ จับจ่ายใช้สอยรู้จักประมาณนะไม่ให้มากเกินตัวนั่นเองนี่คืออุปากะสะนะ คือคาถา ทำให้เรียกว่าเป็นหัวใจเศรษฐีเป็นประโยชน์ในปัจจุบัน ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรและเลี้ยงชีวิตแต่พอควรเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอฝากธรรมะ ในวันพระวันนี้ เพียงแค่นี้ต่อไปตั้งใจรับพร